สำหรับท่านที่ใหม่ ในวงการเนี่ยท่านที่ใหม่ในการเลี้ยงไก่เพิ่งเริ่มเลี้ยงยังไม่มีข้อมูลยังไม่มีประสบการณ์ ผมแนะนำว่า ให้เลี้ยงไก่นะยังไม่มีประสบการณ์เลยนะ ให้เลี้ยงไก่ถ้าจะเลี้ยงไก่ตีเนี่ยออกตีเนี่ยเลี้ยงไก่ลูกอายุ ดีกว่าลูกหนุ่มนะครับ ลูกหนุ่มนี้เป็นไก่ที่เลี้ยงยากนะฮะ แต่จุดเด่นของลูกหนุ่มคือเขา ปราดเปรียวนะฮะ ไว ตีไวตีเร็ว ปราดเปรียวอะคล่องแคล่วอะ แต่ข้อเสียของเขาคือเลี้ยงยากเดี๋ยวก็ป่วยเลี้ยงไปเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ขี้ขาวเลี้ยงไปก็หน้าซีดเลี้ยงไป เราไม่รู้ระบบในการเลี้ยงไก่หนุ่มที่จริงจัง ว่าเลี้ยงยังไงไม่ให้มันป่วยเลี้ยงยังไงไม่ให้มัน ไม่สมบูรณ์เห็นไหม เลี้ยงยากแต่สำหรับไก่ขนสองเนี่ยหนึ่งละแต่ก่อนเขาเป็นขนแรกเขาอาจจะเคย มีประสบการณ์ในสนามจริงมาแล้วแล้วพอเรามาเลี้ยงขนสองเขาอาจจะช้าหน่อยแหละนะครับผมแต่มันจะไม่ป่วยง่ายๆนะครับหนึ่งกระดูกดีสองอายุดีนะครับไก่ที่มันแบบอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ป่วยง่ายๆแล้วก็ เนี่ยเลี้ยงไก่ลูกอายุเนี่ยนะครับผม เขาเรียกว่าฝึกเอาไก่ลูกอายุมาฝึกเลี้ยง นะฮะฝึกเลี้ยงไปก่อนนะเพื่อที่ไม่ให้เสียของดีบางทีเราซื้อไก่หนุ่มมาตัวละ 50,000 นี่โอ้เลี้ยงไปป่วยนู่นนี่นั่นเสียของดีไหมเราซื้อไก่ลูกอายุราคาก็จะไม่แพงเท่าไก่หนุ่มด้วยลูกอายุก็อาจจะตัวละสัก 5,000 3,000 ซื้อมาซ้อมเลี้ยงเขาเรียกว่าซ้อมเลี้ยงก่อนอย่าให้มันเสียของดีนะครับซ้อมเลี้ยงในฝีมือเราก่อน เลี้ยงไปนู่นนี่นั่นเอานะตุ๊ดตุ๊ดเราก็จะรู้เลยถ้าเราเลี้ยงแล้วขนสองป่วยนี่โอ้แสดงว่า มันเริ่มมีปัญหาในการเลี้ยงละกูเลี้ยงหนักเกินไปไหมเลี้ยงนู่นนี่นั่นไหมนะครับ เลี้ยงไก่ลูกอายุก่อนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมแนะนำอย่างนั้นนะฮะเมื่อท่านรู้จักแล้วได้เลี้ยงลูกอายุแล้วแล้วท่านจะมีในหัวเองว่าอ่ะลูกอะไรก็เลี้ยงได้แหละนะครับผมลูกหนุ่มนี่มันต้องเอาใจหน่อยนึงนะครับลูกอายุเนี่ยก็มันก็ไม่ยากไงก็เลี้ยงไปตามปกติเลยนะครับผมถ้าลูกอายุป่วยเนี่ยเราก็พิจารณาตัวเองละถ้าคิดว่าลูกอายุป่วยนะลูกหนุ่มจะขนาดไหนนะฮะ โอเคนะครับตามนี้นะครับสวัสดีครับ